ฉันไม่กลัวแกหรอก มาเลย แกจะทำอะไรฉัน มาเลย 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 จะทำอะไร จะทำอะไร เงียบ <laughs> เหรอ แกจะทำอะไรฉัน เจ้าแมวแมว เจ้าแมว นี่ จะหนีไปไหน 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 เจ้าแมวแมว จะหนีไปไหน หนีไปไหน หนีไม่ได้ เป็นแมวงงงหนีไม่ได้ ในขณะที่ทุกอย่างมันดูกวนประสาทไปหมด เจ้าแมวมันก็ไม่กวนประสาทเรา มันน่ารักชื่นใจอ่ะ ก็มันน่ารักชื่นใจอ่ะ ตัดออกมาสั้นๆให้น่าชื่นใจมันก็ทำไม่เป็น มันก็งงไปหมดแล้วฮะ ใช่ไหม กัดเหรอ ฉันไม่กลัวแกหรอก ไอ้เจ้าตัวดีใจ เนี่ย หนีเหรอ จะหนีไปไหน ดูพอใจไหม พอใจอยู่ข้างบนแมวดำ สังเกตอยู่ตรงนี้ <laughs> เห็นปะ ไม่รู้เห็นปะ <laughs> อยากมีส่วนร่วม ใจ นี่แมวน้ำอยู่ตรงนี้ 3 ตัว ข้าวเหนียวมะม่วงอยู่ตรงนู้น แห่ รักษา ข้าวเหนียวมะม่วง ข้าวเหนียวมะม่วง มีเจ้าอยู่ตรงนั้น มีเจ้า <laughs> แล้วก็เจ้ารักษา มีตัวไหนอีกอะ 1 2 3 4 5 6 ครบแล้ว